พรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ ธรรมของพรหมหรือของท่านผู้เป็นใหญ่ พรหมวิหารเป็นหลักธรรมสำหรับทุกคน เป็นหลักธรรมประจำใจที่จะช่วยให้เราดำรงชีวิตอยู่อย่างประเสริฐและบริสุทธิ์ หลักธรรมนี้นะคะ ประกอบด้วยองค์ธรรม สี่ ประการดังนี้ค่ะ หนึ่ง เมตตา สอง กรุณา สาม มุทิตา สี่ อุเบกขาค่ะ เดี๋ยวไปฟังความหมายของทั้งสี่คำนี้กันเลยนะคะ
เมตตา เมตตาคือความคิดความปรารถนาดีต้องการให้ผู้อื่นมีความสุข มีความรักผู้อื่น ปรารถนาเกื้อกูลให้ผู้อื่นพ้นจากทุกข์ ซึ่งบุคคลที่เป็นครูต้องมีคุณธรรมข้อนี้ โดยครูต้องมีความรักความปรารถนาดีต่อศิษย์ ช่วยเหลือศิษย์ให้มีความสุข มีความเจริญก้าวหน้าในการดำรงชีวิต คอยระวังมิให้ศิษย์ตกไปสู่ความประมาท อันเป็นหนทางนำไปสู่ความเสื่อม เช่น เกียจคร้านในการเล่าเรียน เที่ยวเตร่ ยกตัวอย่างเช่น การที่เราเป็นมิตรกับเพื่อน ไม่คิดเบียดเบียนให้เพื่อนเป็นทุกข์ และอยากเห็นเพื่อนมีความสุข
ความสงสารและช่วยให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์
เมตตาเมต
ความเดือดร้อน โดยลงมือปฏิบัติช่วยเหลือในสิ่งที่ทำได้ โดยผู้เป็นครูจะต้องมีความสงสาร เอ็นดูศิษย์ ให้ความรักความเข้าใจ ให้ความอบอุ่น และช่วยเหลือศิษย์ให้พ้นจากความทุกข์ พ้นจากอวิชชา ความไม่รู้ ให้ได้รู้ได้เห็นอย่างถูกต้องตามครรลองคลองธรรม เช่น การที่นุชรู้ว่าตัวเองเก่งวิชาเลขมากกว่าเพื่อนๆ สามารถช่วยอธิบายให้เพื่อนเข้าใจได้เมื่อเพื่อนต้องการความช่วยเหลือ เราก็สละเวลาถ่ายทอดความรู้ให้เพื่อนมีความรู้มากขึ้น
มุทิตานะครับ ความพอยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี หมายถึงความดีใจ ความเบิกบานใจ มีจิตใจผ่องใสบันเทิง เมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีมีความสุข ได้รับความสำเร็จ เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป เช่น เมื่อลูกน้องประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือหน้าที่ต่างๆ เราควรแสดงความยินดีด้วยความจริงใจ เพื่อให้พวกเขาได้เห็นถึงความใส่ใจที่เรามีต่อพวกเขาครับ
ผมจะมาพูดเรื่องของอุเบกขานะครับ ความหมายของอุเบกขานะครับ ความวางเฉย วางใจเป็นกลาง ไม่เอ็นเอียง ไปเพราะความชอบ ความชัง ความเกลียด หรือความกลัว ทำให้ใจมั่นคง ตั้งอยู่ในความยุติธรรม เมื่อพิจารณาเห็นสิทธิ์หรือผู้อื่นได้รับผลดีผลชั่ว สมควรแก่เหตุที่เขากระทำมาก่อน ครูย่อมวางเฉย ไม่เข้าข้าง ไม่ลำเอียง ไม่ใช่ว่าศิษย์รักศิษย์โปรด การที่ครูจะมีอุเบกขาได้ ครูต้องใช้สติปัญญาในการพิจารณา ด้วยหลักเหตุผลประกอบด้วยจึงจะวางใจเป็นกลางนะครับ ผมจะยกตัวอย่างอุเบกขานะครับ คือเป็นคนหนักแน่นมีสติอยู่เสมอ ไม่ดีใจไม่เสียใจจนเกินเหตุ เป็นคนยุติธรรม ยึดในหลักความเป็นผู้ใหญ่ รักษาความเป็นกลาง ไว้ได้มั่นคง ไม่เอ็นเอียง ไม่เข้าข้าง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องยุติธรรมนะครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ